ซี แซด เจ็ดห้า หรือ Blow C เจ็ดห้า นั่นเองนะครับ เป็น ซี แซด เจ็ดห้า ตัวเต็มนะครับ สีดำล้วนนะครับ ต้องแข็งเนี่ยเห็นไหมมันลงอะมันลงแต่ว่า คือแนะนำให้ดึงช่วยดีกว่านะ
อย่าฝืน
นะ
เดี๋ยวเจ็บ
ดึงช่วยมันจะง่ายกว่า สวัสดีครับนี่ก็อยู่ผมนะฮะเป็นเพจปืนแบรนด์กันนะครับ กับรอบจัดส่งวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งท่านนะครับผมนะ เป็นของคุณธนพันธ์ นะฮะ เป็น Blow ซี แซด เจ็ดห้า หรือ Blow C เจ็ดห้า นั่นเองนะครับ เป็น ซี แซด เจ็ดห้า ตัวเต็มนะครับ สีดำล้วนนะครับ พร้อมแส้และอะแดปเตอร์นะครับผมอะแดปเตอร์ผมจะใส่ให้ดู นะครับ อันนี้ของ ซี แซด นะ Blow C เจ็ดห้า อ่ะอะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะครับผมนะ โอเคเกลียวใช่นะครับอ่ะตัวนี้เป็น Blow C เจ็ดห้า นะครับ หรือว่าเป็น Blow ซี แซด เจ็ดห้า นั่นเองนะครับ พร้อมลูก ห้า นัดด้วยนะครับ มีคู่มือกล่องใส่ปืนนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกโหมดสไลด์ค้างนะครับ ไม่ถอดแมกกาซีน ดูนะครับ โอ้โห แข็งนะ ต้องต้องดึงช่วยนะครับผม มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเรากดไม่ลงเนี่ย นะ ถ้าเรากดไม่ลงต้องดึงช่วยนิดนึงนะครับนะ ถึงจะลงนะ โอเคเนาะ มันแข็งจริงนะ เนี่ย เห็นไหม
คอต้องแข็ง
คือ อือหือ นิ้วต้องแข็งเนี่ย เห็นไหมมันลงอะมันลงแต่ว่า อือหือ คือแนะนำให้ดึงช่วยดีกว่านะครับนะ
อย่าฝืน
ดึงช่วยมันจะง่ายกว่า
เดี๋ยวเจ็บ
แล้วก็มีระบบ safe นะครับ นี่นะครับ ปรับขึ้นมานะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับ ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมนกผมขึ้นไปแล้วนะ ลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับ safe ลงมาเรียบร้อยนะครับ มีระบบ double action นะ เห็นไหม ยิงต่อเนื่องเลย แล้วก็ double single นะครับ นี่นะครับ นะ double single ก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะลอง test กับปลอกเงินนะครับ เพราะว่าแถมปลอกเงินไป นะครับ สามนัดนะครับผม ปลอกเงินนะ หนึ่ง นะครับผม สอง สาม นะครับ อ่ะ มาลองดูกันนะครับ test อ่า หนึ่ง สอง สาม นะ โอ้โห คัดปลอกดีนะ ดีเลยอ่ะ อื้อหือ แข็งมากแข็ง
แข็ง
ต้องดึงช่วยนะครับ <laughs> อย่างนี้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ อ่า ลั่นไกนะครับ มีระบบ safe นะ สมมุติว่าถ้าเราขึ้น safe ก่อนที่จะลั่น เห็นไหมก็ลั่นไม่ได้ แต่ถ้าปรับ safe ลงมา double action ได้ เห็นไหมสมมุติว่าขึ้นลำไปแล้วขึ้น safe ก็ได้นะครับ ไม่ลั่นกันนะครับ safe ลงมาลั่นไกได้ double action ได้ ก็ จบไปแล้วนะครับ ระบบปกตินะ ก็เป็นของคุณธนธนธนพันธ์ธนพัฒน์เนาะ โอเค
ใช่
เรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นรอบจะส่งวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามานะครับ โอนแล้วจะส่งนะ แอด ไอ ดี ไลน์ มาเพื่อสั่งสินค้านะครับ ไอ ดี ไลน์ จะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะ เดี๋ยววันนี้แพ็คแล้วจะส่งให้ครับ สวัสดีครับ โอเค ก็แพ็คเรียบร้อยนะครับ รอบจัดส่งวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซี แซด เจ็ดห้า นะครับ หรือ Blow ซี แซด นั่นเอง สีดำล้วนนะครับ ของคุณธนพันธ์นะ เดี๋ยวทำการจะส่งให้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe คลิป YouTube กันให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ